สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้มาพบคนมักม่วนอีกแล้วมื้อนี้ผู้ข้าสิมาซื้อแกงเกาเหลาช่วยเจ้เกาเหลาซื้อเมื่อกินข้าวเที่ยงหลังจากที่มาจากสักวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเรียบร้อยแฮดๆหน่อยหนึงเนาะก็ก็ก็มันก็บ่เจ็บแฮงดอกเจ็บพอรู้สึกเนาะไปเบิ่งเจ้เกาเหลาเลยเพิ่นอยู่บ่หรือจังใดซื้อแกงเกาเหลาช่วยเพิ่นโอเคไปไปไป
พี่น้อง
สบายดีสุโขสุคนสบายดีบ่ทุกคนเนาะ
แม่น
แม่ใหญ่ให้เราก็มานั่งท่า
เออมานั่งค่ะ
ท่ารับแขกลูกค้าของเจ้เกาเหลาอันนี้นะเนาะมือโปรเนี่ยผู้เฮ็ดกับเฟนมกับแซ่บได้เนี่ยเนาะเจ้เกาเหลาไปใส่แล้วอยู่บ่โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
อืมค่อยอยากมาซื้อแกงเกาเหลาซอยเจ้าหนึ่งหนึ่งถ้วยเด้อแซ่บๆได้
ค่ะ
นี่เนาะพี่น้องเจ๊กับเราเพิ่นเข้าคอกแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเข้าคอกเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ปฏิบัติการเนาะ
ค่ะ
ซื้อแกงก็เราซุเพิ่นเมื่อกินข้าวเที่ยงไงล่ะอืมสู่ครอบครัวกินนี่แหละ
ย่างอยู่
ก็เพราะว่ามาสวยเลยสบายดีสาวงามสบายดีอ้าวแล่นดองดงสบายดีเจนก
มอน
เอามาสบายดีสบายดีพี่น้อง
โอ้ยกินข้าวกับไม่หยังนี่
ลาบเท้ากำลังเสียวกิน
ลาบเทาพี่น้องคันสิกินน้ำผัดก็คือเพิ่นสิบ่อิ่มมันน้อย
มันน้อยบ่
อุกอังน้ำลายเหี่ยปกๆอะอดเอานี่แหละให้จังได๋มันน้อย
บ่หลายบ่
มันบ่หลายเพิ่นก็บ่ได้ฮ้องจักเม็ดอดเอาพี่น้องแต่ก็บาปผู้ขาอดเอาขี่รถเลาะอยากกินข้าวก็บ่ได้กินเขาก็บ่เอิ้นซ้ำมากินลาบเทาเด้อก็บ่เอิ้น
เอามามามากินลาบเท้า
งอกแล้วเครียดแล้วบ่กินดอกถ้ากินแกงเกาเหลากันแล้วกันเจ๊เกาเหลากำลังเฮ็ดแกงเกาเหลาพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดมันแซ่บๆในเด้อเจ๊แล้วก็ใส่ตอนเยอะๆในเด้อฮับฮองความแซ่บเออพิเศษพิเศษจัดไปเลยสิบห้าฟันจัดไปจัดไปพี่น้องของกินอยู่ห้านเพิ่นนี่ก็มากมายอยู่ในนั้นเนาะมาแต่สักวัคซีนเจ้ามีปิ้งไก่พี่น้องแล้วก็อุปกรณ์นี่เฮ็ดกาแฟนมเย็นแล้วก็ขายน้ำอัดลมเนาะห้านเจ๊เก่าเราถือว่าอืมครบเครื่องพี่น้องเป็นแต่อร่อยได้เลดกาแฟให้ให้หนึ่งจอกได้กาแฟหนึ่งจอกได้
โดยโดย
จ้าอืมซื้อซอยเจ๊กับเรานี่ซื้ออ่าแกงกับเราแล้วก็ซื้อกาแฟซอยเพิ่นหนึ่งจอกเนาะรีวิวปิ้งไก่ปิ้งหยังให้เจ๊กับเราเบิ่งก่อน <laughs> เกาเหลานี่เพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นฉลอง
ห้าพันสาม
อืมสะอ่อนของของข้อยมีแต่ห้าร้อยกว่าโอ
ขอบคุณพี่น้อง้
ยจักปานใด
รุ่นต่อไปรุ่นต่อไป
ยามใดเด้อืมรุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็อด
เอาใจซอยจะหน่อยก็ฮอด
อดทนสู้แล้ว
เฮาก็ยังบ่คิดว่าสิได้เนาะเฮาก็ยัง
อืมแน่เอ้ายิ้มเปยๆอดสะเยือนกิ่งคิงตังค่าพี่น้องอดสะฟังผู้ให้ซ้ำซาพ่อเพิ่นผู้ดีสะดอกว่านี่เจ๊เกาเหลาเพิ่นเข้าครัวเพิ่นอีกแล้วเนาะผู้ข้านี่ก็มานั่งท่าเจ๊เกาเหลาเฮ็ดแกงเกาเหลาให้พี่น้องอืมนั่งนั่งท่าเพิ่นจะประมาณหม้องสิบนาทีคือสิแล้วนะอืมอดแล้วผู้ข้าก็อดแล้วพี่น้องคนบ่ม่วนก็อดแหละมันยังบ่ทันได้สุกเทื่ออืมอดสะเยือนกินคิงตังค่าก่อนอืมอดสะฟังผู้ให้ซ้ำซาพอเพิ่นผู้ดีเอาจอกหนึ่งเด้อสีเอาอ้าวสีขมๆแน่อืมซื้อเมื่อตอนภูเขาเลี้ยงควายหลังจากซักวัคซีนแล้วก็สิมานอนพักผ่อนนะพี่น้องกินข้าวแล้วก็สินอนพักผ่อนนอนฟังเบิ่งอาการ
แม่ จักหน่อย เอาจักจอกกาแฟ ตักแล้ว น้องโซ่ก็ไปซักวัคซีนเนาะเอาเจ้าเจ้าก็ได้ละซักบ่
ข้อยอยู่ในคณะการจัดตั้งแล้วข้อยก็ได้ซัก
อ๋อ
อืมนั่นแหละเด้เด้พี่น้องเนาะเกี่ยวกับกับกับเรากับอันคุณยายให้เพิ่นกำลังเฮ็ด
อืม
นี่กำลังตักอ่าน้ำแข็งใส่จอกเฮ็ดกาแฟให้คนมักม่วนเนาะแต่แซ่บเลยพี่น้องอื้อเข้มข้นซะเหลือเกินนมหัวเลยเลยเซินแซ่บกินข้าวเพิ่นเฮากินข้าวยังรอท่าแต่แกงเกาเหลาเฮาบาดนี่แกงเกาเหลาซื้ออยู่หั่นเจ้เกาเหลา
รับรอง
เมื่อวานนี้เพิ่นฉลองห้าพันซับเพิ่นโอ้ยกินข้าวปุ้นฉลองพี่น้อง
แม่ยันว่าสิชวนห้องหมอนยันมันไกลกันเนาะยันเพิ่นบ่มา
เห็น อยู่หากก็ก็เลยว่ามีเวียกแล้วก็เลยฟ้าวๆเวียกก็ขี่รถกายไปเลยก็บ่ได้ว่าดอกก็ดีใจนำเพิ่นนี่แหละดีมกดีใจนำเพิ่นที่บ่ได้ห้าพันซับกว่าๆของคนมักม่วนก็หาก็ได้ห้าร้อยปลายกว่าๆ
แม่นเพิ่นก็เลยว่า ไปจังบ่าย แม่ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องคุณแม่เนาะที่แบบเพิ่นสลองให้เฮาก็บ่แม่น
อืมเจ้า
บ่แม่นของเฮาบ่แม่นของเฮาแบบว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเออ
แน่ ก็ บุญค้ำนำสู่เด้ก็มีแต่ผู้ช่วยเหลือเนาะอื
ก็มีคุณแม่ซอยพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ม ให้เจ้ารักษาความดีเจ้าแบบนี้นะเจ้ก็ไปตลอดเด้อไปเจ้าจะเจริญเจริญ
สาธุ จ้าแม่
นะ ข้อยก็เฮ็ดแบบซ้ำข้อยเฮ็ดได้นี่แหละข้อยก็ได้
แม่
ได้ห้าร้อยกว่าก็ดีใจที่สุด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 
ก็ดีใจเนาะ ดีใจเลยพี่น้องหาร้อยเฮาขนาดแรกครั้งแรกเฮาก็บ่ได้คิดได้ฝันดอกว่าเออสิได้หามันสับเนาะคิดแค่ว่าพันหนึ่งก็ขอให้ผ่านแล้วก็
อืม วิวเด้บัดนี้
ฮะ
วิวเด้วิวดีบ่
วิวก็คิดว่าตามมีตามเกิดได้ส่ำใดก็คือส่ำนั้น
รวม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 สรุปเดือน
เฮา
ได้
บ่ได้บ่ได้เข้าเบิ่งเฮาก็บ่จัก
คือก็ง่ายๆนี่ก็คือบ่เข้าเบิ่ง
เฮาบ่จักนะเฮา
เอ้าอัน YouTube อันตัวมันเป็นอะมักมักเฟือง
บ่เฮาก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
เนาะพี่น้องมีแต่แค่คนเข้ามาห้านเพิ่นรวมๆนี่มาแต่ซักวัคซีนพี่น้อง Johnson and Johnson เนาะ มากหน้าละลายตาพี่น้อง ส่วนละวนกับการขายยังยิ่งใหญ่เจ๊เกาเหลาเดี๋ยวนี้ห้านเพิ่นกำลังถึกลุมเล่าด้วยลูกค้า ห้านเพิ่นถึกลุมเล่าด้วยลูกค้าที่น่ารักที่สุดนี่นี่
แล้วจะมีเงินร้อยอยู่
เออเออ มีแต่ เอฟ ซี เฮาเลยนี่ก็ได้นี่เห็นบ่ กำลังคุ้นเคี้ยวอยู่ตอนนี้
ไอ้ดอกฉีดหมูนะ มาบ่ทัน
นี่ อันนี้ก็แมนลูกค้าลูกค้าล้วนๆพี่น้องเนาะ
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
แกงกะเหลาอยู่ฝั่งลาวพี่น้องมันจะเป็นประมาณนี้แหละก็เพิ่นปรุงๆต่างๆแล้วมันจะแซ่บเองจะอร่อยเอง
แม่น
เนาะ
ใส่พริกอยู่เนาะ
ใส่จังหน่อยนึงอืมกินเผ็ดบ่ได้ อย่ามันเผ็ดเนาะ แกงเกาเหลาซื้อน้ำเจ้เกาเหลาพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บซอย เมื่อนี้ก็ถอกใส่ถ้วยสดน้ำโกดๆกินข้าวแล้วนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยฟังอาการสักวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมานี่นะ แต่เมื่อขอบใจ เอฟ ซี เด้อที่ติดตามรับชม คนมักม่วนแล้วก็ช่องของเจ๊กับเราฝากไปอีก
ขอบคุณขอบคุณลองหาพี่น้อง
ขอให้บานิดได้ได้หมื่นซับเนาะ
สาธุพี่น้อง
เอาหมื่นซับเด้อบาทบาทบาทนี้
โดย
เพิ่นเพิ่นได้แหละเมื่อวานนี้
จากห้าพันห้าพันสามอีกหมื่นสับเนาะพี่น้อง
ห้าพันซับ เอาอีกเป็นหมื่นซับเนาะ
กฝากกดติดตามซองเจกับเราเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณล่วงหน้า
ซองค่อยเด้เจ้าเจ้าก็บอกนี่ก่อน
แล้วก็ฝากติดตามซองคนมักม่วนนะพี่น้อง
สั่นละบอย
แปดพัน ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
อืมติดตามคนมักม่วนแล้วก็ติดตามเจ๊กว่าเราแด้
ขอบใจแอนขอบคุณเนาะแอนซองคนมักม่วนมาอุดหนุนกับเรามาเลย
อุด อุดตลอด อุดคุมือ
อุดตลอด อุดจนหัว
อุดจนบ่มีหัวออกเพิ่น อุดกับอุดเนาะมีซื้อซอยเพิ่นตลอดเฮานี่ เฮานี่มันนักซื้อเนาะเฮานี่มันนักซื้ออย่างเดียว
แซ่บเลยเนาะ
บ่มีขายเออแล้ววะเบิ่งเบิ่งแล้ว
รับรองอร่อย
หน้าตาแกงเกาเหลาของเจ๊เกาเหลา
เปรียบเหมือนกับต้มจืด
อืมนี่แหละ
ค่ะ เออยังเจ๊
บ้านเฮา
ปิ้งไก่
ลูกค้าเพิ่นเด้ยั่วๆอยู่เนาะพี่น้องมาแต่อัน
สอง กากาแฟ
ซักวัคซีนก็แล้วมาแวะร้านค้าเจ๊เกาเหลาแล้วก็ ซื้อแนวอยู่แนวกินเมื่อเฮือน
แม่น ได้ขายดีพี่น้องมัน
อืมมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษพิเศษแน่มื้อนี้
บ่แม่น
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอาบรรยากาศของอันน่ะการซักวัคซีนเนาะคนหลายหลายพี่น้องซักตอนเช้าบ่แล้วกลับมาตอนเที่ยงอีกจึงได้ซักและจึงแล้ว
หาพัน ที่หาค่ะ ค่ะปีกไก่เขาก็ทอด
ก็ถือว่าแต่แซ่บเลยพี่น้องเข้มข้นซะเหลือเกิน นมหัวเลยเลยเส้นแซ่บกินข้าวเพิ่นเฮากินข้าว ยังรอทานแกงเกาเหลาเฮาบาดนี่ แกงเกาเหลาซื้ออยู่หั่นเจ๊เกาเหลา
รับรอง
เมื่อวานนี้เพิ่นฉลองห้าพันซับเพิ่นโอ้ยกินข้าวปุ้นฉลองพี่น้อง
แม่ยันว่าสิชวนห้องหมอนยันมันไกลกันเนาะยันเพิ่นบ่มา
เห็น อยู่หากกะก็เลยว่ามีเวียกแล้วก็เลยฟ้าวๆเวียกก็ขี่รถกายไปเลยก็บ่ได้ว่าดอกก็ดีใจนำเพิ่นนี่แหละดีมกดีใจนำเพิ่นที่บ่ได้
แม่นเพิ่นก็เลยแบบ ไปจังบ่าย
ห้าพันซับกว่าๆของคนมักม่วนก็หาก็ได้ห้าร้อยปลายกว่าๆ
แม่ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องคุณแม่เนาะที่แบบเพิ่นสลองให้เฮาก็บ่แม่น
อืมเจ้า
บ่แม่นของเฮาบ่แม่นคุณแบบว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย
แน่ ก็ บุญค้ำนำสู่เด้ก็มีแต่ผู้ช่วยเหลือเนาะอืม
ก็มีคุณแม่ซอยพี่น้องขอบคุณหลาย
ให้เจ้ารักษาความดีเจ้าแบบนี้นะเจ๊เกาเหลาไปตลอดเด้อไปเจ้าจะเจริญเจริญ
ๆสาธุ จ้า
นะ
แม่
ข้อยก็เฮ็ดแบบซ้ำข้อยเฮ็ดได้นี่แหละข้อยก็ได้
แม่
ได้ห้าร้อยกว่าก็ดีใจที่สุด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 
ก็ดีใจเนาะ ดีใจเลยพี่น้องหาร้อย เฮาขนาดแรกครั้งแรกเฮาก็บ่ได้คิดได้ฟันดอกว่าเออสิได้หามันสับเนาะ คิดแค่ว่าพันหนึ่งก็ขอให้ผ่านแล้วก็
อืม วิวได้ไหมนี่
ฮะ
วิวเด้วิวดีบ่
วิวก็คิดว่า ตามมีตามเกิดได้สำใดก็คือ
รวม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 สรุปเดือน
ได้ เฮา
ได้
บ่ได้บ่ได้เข้าเบิ่งเฮาก็บ่จัก
คือก็ ง่ายๆนี่ก็คือบ่เข้าเบิ่ง
เฮาบ่จักนะเฮา
เอ้าอัน YouTube อันตัวมันเป็นอะมักมักเฟือง
บ่ เฮาก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
เนาะ พี่น้องมีแต่แค่คนเข้ามาห้านเพิ่นรูปๆนี่ มาแต่ซักวัคซีนพี่น้อง Johnson and Johnson เนาะ มากหน้าหลายตาพี่น้อง ส่วนละวนกับการขายยังยิ่งใหญ่เจ๊กับเราเดี๋ยวนี้ห้านเพิ่นกำลังถึกลุมเล่าด้วยลูกค้า ห้านเพิ่นถึกลุมเล่าด้วยลูกค้าที่น่ารักที่สุดนี่นี่
เดี๋ยวจะมีเงินร้อยอยู่
เออเออ มีแต่ เอฟ ซี เฮาเลยนี่ก็ได้นี่เห็นบ่ กำลังคุ้นเคี้ยวอยู่ตอนนี้
ไอ้ดอกฉีดหมูนะ มาบ่ทัน
นี่ อันนี้ก็แมนลูกค้าลูกค้าล้วนๆพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ค้าก็ได้มานั่งอยู่ห้านเจ๊เกาเหลากำลังท่าเพิ่นเอาแกงเกาเหลาใส่ถุงให้แล้วก็สิได้เมือเนาะพี่น้องเนาะ โอโอกาสหน้าอืมคนมักม่วนก็สิได้มา มาลิ้นน้ำเจ๊เกาเหลามาถ่ายใหม่มาคู่มื้อแต่ก็บ่ได้ค่อยถ่าย
แม่น
มื้อนี้นี่ก็เลยว่าบังเอิญ เห็นเจ๊เกาเหลาเพิ่นก็เลยว่า แวะซื้อ เจ๊แกงเกาเหลามากินแล้วก็
แล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้อง
ซื้อกาแฟเนาะอืม นี่แหละพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเฮา
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
มันเดี๋ยวแวบๆเบิ่งด้วยในกล้องอืมอืม เจ๊เกาเหลาขายแกงเกาเหลา
ก็เลยมาสื่อเกาเหลาพี่น้อง
เจ๊เกาเหลา เออเจ๊เกาเหลาขายแกงเกาเหลาข้าพระเจ้าก็เลยซื้อแกงเกาเหลาซอยเจ๊เกาเหลา นะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มากิน เอาก็เดี๋ยวคลิปนี้ผู้ข้าอืมคนมักม่วนและเจ๊เกาเหลาขออำลาข้าจากไปก่อนเมื่อกินข้าวก่อนพี่น้องอืมพบกันใหม่คลิปหน้าอืม
พบกันคลิปหน้านะพี่น้อง
สบายดีบายบาย
สบายดีเด้อพี่น้อง